พบกับพี่ใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะใบปอลเตียค่ะ
แล้วก็พี่มินนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
เย้ โอเคเอพูดไปเลยเดี๋ยวพวกพี่กิน
วัน
โอเค
นี้เราจะมากินส้มตำนะคะ มากินส้มตำไม่รู้ว่าใครตำเหมือนกัน
น้องเอตั้ม
น้องเอตัม
อ๋อแม่ค้าชื่อเอ๋นะคะ
เอามุกมุก
พอเตรียมกันมาก่อนเหรอพวกนี้
มุกมุกมุก
เอาน้องไม่เห็นคอมเมนต์แหม
เอาคอมเมนต์คอมเมนต์เมนมาแน่ค่ะบ่เห็นเลยค่ะ
เราต้องดู
คอมเมนต์ค่ะเมนมาให้นะค่ะเพราะเห็นเลยค่ะมือนี้มีอ่อยอยู่3แท่งนะทุกคนเมนมาให้หน่อยว่าใครเหมาะสมกับแท่งไหนนะคะดูขนาดมันจะต่างกันเห็นไหม
เออให้เลือกมาก่อนให้เลือกก่อน
ลำที่หนึ่งเนี่ยเฮียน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 สั้นๆเฮียนเฮียนสั้นๆลำที่สองนี่ขนาดกลาง เนี่ยลำที่หนึ่ง
เออ
ลำที่หนึ่ง ลำที่หนึ่งนะคะสั้นๆลำที่สองขนาดกลางนะทุกคนนะเห็นไหม ลำที่สามนะคะเงี้ยวๆแล้วก็มีเสียนทั้งรางความพี่น้องเม่นมาให้แน่ผู้ใดเหมาะกับลำไหนมากขนาดอะขนาดจะเท่าไหร่เนี่ยขนาดอาจจะจับอ่อยจับแนว
สวัสดีค่ะ มา ฉันจับปะ
จับ
ฉัน
เอาพี่
เอา
จับกัน
ไม่ได้เอา
จะทดลอง
พี่ไม่ได้ก่อน
เอาจับอ้อย
เอาแต่ไม่สั่นบอก
จับแบบนี้ เอ้ยอย่าเพิ่งกินสิเขายังไม่ให้เลือกเลย
เออ เออ บอกมันยังมันเออ มันทางปากคอย
อ่ะเอจับยังไงอ้อยน่ะจับยังไง
น้องก็จะแบบนี้แหละ
อ๋อจับแบบนี้อุ้ย
โอ้ย เอาคือเสียงดังแถวคือเสียงดังแถว
ใส่เอาให้เขาเบิ่งให้เขาเบิ่งเธอจับแบบใดมินี่จับแบบใดจับแบบนี้
นี่
จับแบบหลอด
น้องจะแบบนี
เอจับแบบนี้โอ้ย
ไม่ต้องก้อน้เออ
เอาจับอ้อยหน่อยสิ
เธอจับแบบใด
อ๋อก็บ่เคยผ่านประสบการณ์ก็ต้องจับแบบนี้แหละเนาะ
เออเขาก็ต้องจับแบบมันคืออะไรอะ
อะไร
มันคืออะไรอะมันคืออย่างอ้อย
ไม่เราไม่เคยผ่าอ้อยไงเราก็ต้องจับแบบนี้ไงน้องเอ๋เคยผ่าอ้อยนี่กำสมิธเลยนี่เห็นไหม
เออเออ เอาให้บอสในหน่วยหน่อยสุด
หลุดบ่ หลุดบ่กำแล้วเขาต้องหลุดบ่
มันคลายได้ยัง
มันขายบอแมน
อ๋อมันคลายหลุดบ่ได้
มันคลายมันคลาย
มันมีหนามพร้อม เธออ่อยฉันคือดำแท้
เอามันก็มีดำมีชมพูมีขาวบ้างเหรอเจ้ผสมกัน
อ้อยอ้อยใช่ไหม
อันนี้พูดถึงอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่
อ้อย อ้อยอย่าปาก
มันหลายสายพันธุ์เป็นบ่อ้อยดำอ้อยขาวอ้อยชมพู
เถียงกัน
เออ
นะคะ
กับไก่
อ้อยชมพู่กับมา
เอามาอย่าฝากคุณท่านเลือกให้เอามา
เอา
เดี๋ยวเอามา
ทุกคนเลือกให้หน่อยอ่ะ
ใครจะเอาสั้นสุดใครจะเอากลางใครจะเอายาวพิมพ์มาให้หน่อย
ค่ะ
พี่ปอแชร์หรือยัง
ยัง
เออ
พี่มินี่แชร์ด้วยของน้องแชร์แล้ว
ดีๆ ใช่เรา
กินน้ำก่อน
เออนั่นแหละหูยัว
ทุกคนพิมพ์มาให้หน่อยพิมพ์มาให้หน่อยใบปอสวยมาก พิมพ์มาหน่อย
มินดี้สวยสุด
อย่าเขทำ
เอา
อ่ะอันนี้สวยมากอันนี้นมใหญ่แล้วเอา
เอาฉันเอาสวยก็ได้เอา
อันนี้อีหยัง
ฉันเสียสละเดี๋ยวนี้
บอกเป็นหยังฉันจ่อยสุด
หนูนัวมากค่ะ
ว้า แปลว่า
เอาแสบกะโม
น้ำบ่อาบ
เออนัวแมันบ่
หนาหนาวพอดีมันเลยนัว
แมันบ่
นัวนัวแต่หมกฮุง
เอาบ่ เอามาขึ้นนัวทำไม
เอามาค่ะกินกินกินมาพี่น้องมา
โอ้มันกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ซิมกันเด้อ
ต่อใจต่อใจ
เสียงพ่นหัวอยู่ผู้เดียว เสียงดังเถอะวะใครเสียงดัง
เอามือมาเปลี่ยนได้
วันนี้เราจะไปขโมยอ้อยทนายเก่งนะฮะ
อุ๊ยเอามือเหรอ เราไม่เคยใช้มือ
โควิดเนาะค่ะ ใส่ซ้อน
มา บ่ใส่รถแล้วมึง
บ่เป็นเอาโควิด เป็นแน่แต่หนีละ
เป็น สมมติเป็นโควิด
เป็นบ่ทุกคนพี่ปอ
บักถั่วค่ะถั่วฝักยาว
อืม
สดมากนี่คือปลูกเองนะคะ ปลูกเองข้าวปุ้นนี่ก็บีบเอง
อืม อืม
ตำมะฮุ่งก็ตำเอง
เอออันนี้กระปลูกเอง
อืม
บักซีดากระปลูกเอง
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดเอง
ไม่เป็น พี่ดาแค่
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดเอง
อย่าสิซื้อจากเนี้ยใหญ่เขาได้ขาย
เนาะแม่น โควิดจังหวะพี่น้องเอ้ยหาเงินยากปานหยัง
อืม
พี่เก่งคะ
ครับ
พี่เก่งจงมานางอ่านคอมเมนต์ให้แล้วค่ะ
โอเคครับ บอกละมุดพ่อ
สวยทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครชมมินนี่วันนี้เอาไปเลยคนละ10 บาท ส่งฟรีไปเลยนะคะสินค้าวันนี้
เอา เฟซใบปอม่านคอมเมนต์นะว่ามินี่สวยบ้างสิ
ละมิดละมุดสด
เออ
เอาจากพันเดือได้เงิน10 บาท
แล้วมุดสดๆจากสวนนะคะทุกคนค่ะ
10 บาท อืมฉันนึกว่าบักกอก
สวนก็ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนพี่ทนายเก่งนะคะ
บักสีดา บักสีดาก็ใช่ถั่วฝักยาวก็
บักซีดาก็ใช่
อันนี้มาจากสวนเลยต้องขอบคุณคุณพ่อพี่ทนายเก่งนะคะปลูกไว้ให้เรากินนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณขา คุณพ่อบอก
ปลูกมาตั้งหลายปี มาหมดวันนี้เพราะเรา3 คนนะฮะ
คุณพ่อบอกว่าปกติแล้วไม่ใส่สารเคมีนะคะแต่หลังจากที่เรามาที่นี่แล้วเราส่งเสียงรบกวนคุณพ่อบอกว่ารอบหน้าสิฉีดยาคักเลย
ว่านมือเช้านี้
เราสิเบื่อ
ว่านยามือเช้านี้
เราสิเบื่อเฮา
มาเด้อพี่น้องคุณแซ่บๆจ้า
276 user สวัสดีจ้าโอ้ยน้ำลายแตก มันเป็นกระแสบเลย
ๆให้พี่เอร้องให้พี่เอมิลาร้องเพลงให้ฟังแหน่มาสมา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอาแล
คุณแกว
ค่ะ
้ว
อักษร
ร้องเพลงตอนกินข้าวไม่ได้นะคะเดี๋ยว
ไม่ได้ผัวเฒ่า
เอได้ผัวเฒ่านะฮะ เคยได้มาแล้วมันบ่
ได้ยิน
อุ้ย
<laughs> โอ้ แกงกันแล้วหนึ่ง
แกงแล้วหนึ่ง
สงสัยพี่มินี่จะไม่ได้นั่งตรงนี้แล้วเนี่ย
ไปนั่งใส่อ่ะ
นั่งว่าเลย
บ่เดี๋ยวสิถีบเจโต๊ะไปบ่
คุณสุวิชาดาบอกว่าคนอะไรสวยไม่รู้จักพักน่ารักไม่รู้จักพอโอ
อุ้ย
้
เอาไป10 บาท
<laughs> เป็นตาฮักนะครับคุณนูนาบอกนะครับ สวยทุกคนคุณดีต่อใจบอกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณปาริยาบอกฮักฮักฮักสามสาวนะครับ
ถึงเพื่อนจะตัวเฮาก็ต้องขอบคุณไว้ก่อน
<laughs> นะฮะ
ข้างหลังตรงนี้นะคะ เป็นบ่อเลี้ยงปลาของพี่นายเก่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ยัง
ปลาลายแห้งค่ะวันแล้วกินลงไปนี้
ปรากฏว่า
แตกส่วนเลยค่ะ เป็ดเนี่ย
ปลา
เป็ดบ่แม่นปลา
ปลากินเป็ด
บ่มีปลาจักตัว
คุณแม่ว่าปลากินเป็ด
เป็ดแตกส่วนเลยค่ะเมื่อกี้นี้
เป็ดมันกินปลาเบิดแล้ว
คุณทิติมาแสดงว่าอยู่วัดเนี่ยคุณทิติมาบอกเมื่อเช้าเห็นคุณใบปอเห็นน้องใบปอเห็นใบปอคาเขินบอกกล้าขอถ่ายรูปเลยชุดขาวเอ๊
โอ้ย
สวยสวยน่ารักน่ารักนี่
เห็นอยุใสเหรอ
เห็นอยู่วัดบ่
เห็นอยู่ใส่จ้า
เห็น คุณทิติมาเห็นที่ไหนครับเดี๋ยวคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
เห็นที่ไหนคะเห็นตอนที่หนูไปรักของเซเว่นหรือเปล่า
อาจจะ
คุณธนพรบอกพี่เอสวยมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
นี่คุณน
ค่ะ
ะ
วรัตน์บอกคนก็สวยวิวด้านหลังก็สวย
อืม
คุณนิพาวดีบอกเซ็กซี่มากเลย3คนโอ้
เนี่ย
ตาแซบแท้หิวพอดีเลย
มาเด้อ
วันนี้
มาเด้อมากินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
ไก่ย่างเขาสวนกวางต้องมาแล้วแหละนะครับเจ้าของไก่ย่างเขาสวนกวางมาเลยนะครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรอ
ส่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะวิธีการกินไก่เดี๋ยวจะดักลงไปกินแนะนำ
ลาไปกินแนะนำวะ
ไปน้ำกันบ่ไปน้ำกันเนาะ
บอฉันว่าแมนไหมเธอได้ผู้เดียว
ไปน้ำกันเฮาสิบอทีมกัน
น้องใบปอ
ว่ายน้ำบ่เป็น
น้องใบปอนี่ไม่เคยเล่นการพนันไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยใช่ไหมครับ
บ่เคยค่ะ
เดี๋ยว น้องที่ตีมาเมื่อกี้บอกว่าเจอเพราะเขาเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่
หน้าบ้านเด้อ
เอาหน้าบ้านเดียว
ก็เขามาหน้าบ้านเด้
โอ้คือว่าบ่เคยขายลอตเตอรี่ซะ
อ๋อ
ก็เขามาเดี๋ยวระวังว่าใบปอใบปออยู่
อย่าปาก
อ๋อที่ดีมาอ๋อมาที่บ้านพี่เก่ง
เด้อ คนอ้วนๆมาขายลอตเตอรี่สนามปู
สองคนใช่ไหมพ่อ
แม่น
คือว่าบ่เคย ซื้อลอตเตอรี่
เขามาขาย
บ่เคยซื้อหน่อยก็คือ
บ่เคยซื้อหน่อย
แต่แม่ยุสานในไหคนละคนเลยนี่
เงินละ6-7 พันก็ว่าไป
ถึกตัวถาม
ตัวตาเห็นเนาะ อย่าหัดตัวเด้อค่ะอย่าหัดตัวเด้อ
โอ้
อย่าว่าปอสิให้เด้อ
คุณทวัชชัยนี่เขาโกหกหรือเปล่าเขาบอกว่าคุณทวัชชัยบอกว่าพี่ปอเหรอคะนึกว่าใหม่ดาวิกาวสันวะ
ว้าว
โอ้
กันบอกสิค่ะเอามีดมาแทงใจกันเลยลูก
ย
ส่งของฟรีเลยค่ะส่งของฟรีเลย
ของนักไร ส่งฟรีเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ฮะ พี่บอลลี่เนี่ยบอลลี่
เดี๋ยว
ให้เจ้าของตัวเจ้าของครับ
บอลลี่ บอลลี่จะสิส่งครีมอันเอมิลาไปเธอใส่เลย
ที่ใบปอเด็
ครีมใบปอส่งให้ใส่คือกัน
ส่งคลิปเองไป
ขายได้คลิปเอ๋มาขายคลิปเจ้าของ น้องกู
เดี๋ยวเขาว่าไม่ดาวิกา ล่มก็คือแห้งมากเลยเนาะ
เอามันเป็นพยานไงเป็นพยาน
เป็นพยานโอเค เห็นบ่ เขาคือแกงเอา
คุณเรนนี่บอกว่าวันนี้มีโปรไหมคะโอ้
มีโปรไหมคะ
มีโปรไหม
มีค่ะนี่สองคนนี่มีโปรปากโปร
ต้องให้เจ้าของแบรนด์เขาเอาเนี่ยว่า
อันเนี้ย
มีบ่โปร
ไลน์ที่เมื่อกี้ส่งมา
โปรเดิม
น้องยังไม่ดูเลย
โอเคเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดสินค้าเดี๋ยววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ กิจกรรมดีๆวันนี้สามสาวนะครับมาเยี่ยมชมทุ่งนาของผมนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเกี่ยวกับสินค้ารอติดตามเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะบอกนะครับในระบบ
เนี่ย นัวแล้ว
CF ว่าจะกดอะไรยังไงบ้างนะครับรอเจ้าของโรงงานส่งมาก่อนนะครับ
เนี่ย
วันนี้เรา
รอเจ้าของโรงงานส่งมาก่อนนะคะเดี๋ยวมีโปรเด็ดๆให้แน่นอนเพราะวันนี้นอกจากเจอเอแล้วเจอพี่มินนี่แล้วก็ยังเจอพี่ใบปออีกนะคะก็จะให้โปรเด็ดๆกับทุกคนเลย
นี
ถ้าใครร่อโปรนะคะวันนี้เด็ดกว่าทุกวันอีกเอก็บอกทุกคนตลอดนะคะว่าไม่ว่าจะสั่งของวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าอีกต่อๆไปจะมีแถมเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆแน่นอนนะคะ
แถมคนขาย
นี่
แถมคนขายไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
นี่
แล้วหรอกเขาสดเขาสด
<laughs>
ชอบคอนเทนต์แบบนี้จังเลยนี่คุณร่ำรวยเงินทองนะครับ
จ้า
บรรยากาศดีมากๆทุกคน ร่มวีวี เห็นแต่หมีแวะแวะ
ลงวี
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเว่าได้
หมีแหมหมี
เธอ
โอ้มี
แหมเห็นแต่หมีมันอยู่ในป่าแหมมันต้องมีสัตว์ป่าอยู่แล้ว
เธอมาสิติดเหลืองฉันสิติดเหลืองหลายเทื่อแล้วเด้
หมีแหมไอ้มากหมี
ไอ้มากมี
เห็นหมีไหมเห็นหมีหรือยังเห็นหมียัง
ไอ้มากสักกะเบิก หมีอยู่ในป่าอ้อย
วะเหม็นบ่หมีมันบ่อาบน้ำ
เนื้อมันหนาหนาวไหม
ลีหางอะลีหางลีหาง
เนาะ อะไรนะ
เห็นหมีลีหาง
เห็นหมีดิหางมันคือหยัง
แน่ล่าง ล่าง
ล่าง
เดี๋ยวเปลี่ยนคนอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับตอนนี้
ล่างถ้วยล่างถ้วย
เดี๋ยวเปลี่ยนคนอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับตอนนี้
หนูบอกทั่วหวานหวานเขากินบักทั่วเบอร์ไลน์ไว้หรอ
นัวกับตำบักหุ่งกับเฮาสามคนนี่ละกิน
นี
กิน
่
จริงๆวันนี้เรามาทำบุญนะคะ
นัวตรง
ทุกคนค่ะ มาทำบุญทอดกฐินอยู่ที่บ้านพี่ทนายเก่งนะคะ
ค่ะ
พี่ใบปอก็มาทำบุญด้วยกันนะคะ แต่ว่าจริงๆ วันนี้จะมีรถแห่ของอาจารย์ประจักษ์ชัยมาด้วยนะคะ แต่ว่ามันมีสถานการณ์โควิดก็เลยไม่ได้รถแห่มา
ครับ
ค่ะ
ก็เฟลกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
ร้องกันที่บ้าน ค่ะใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะพวกหนูก็เลยได้มากินส้มตำอยู่ที่ทุ่งนาพี่ทนายเก่งนะคะแล้วก็มาปาร์ตี้กันอยู่ที่ทุ่งนา เพราะว่าอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเพิ่นสิ
ก็จะหนวกหูเสียงดัง
ว่า <laughs> มันอยากอะไร
ตอนนี้แม่ออกค้ำ <laughs> และแม่ขาวกองกันอยู่วัด
เพิ่นหาเต้นใส่รถแห่เนาะ
ตาเต็มสลดแฮง
ก็เลยได้เส้นหลวงพ่อไปก่อนนะ
แต่นี่ตนซะ
เฮากระจัดกันอยู่เฮือนตัวเนี่ย
เส้น หลวงพ่อไปก่อน
เช่นหลวงพ่อปีหนาจังว่ากันเด้อ
เส้นไปก่อน
แมน
หลวงพ่อคู่
เดี๋ยวมาลงให้ฟรีเลย
หรือว่าถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะก็
ค่ะ
เฮ็ดจังไดดีเฮ้พี่นายเก่งทักแช
ทางแชท
ทักแชท
เดี๋ยวเขาจะบอก
ทมากก็เลยค่ะ เดี๋ยวหนูสิส่งเลขบัญชีของทางวัดให้เนาะค่ะ
วัด ครับ
ผู้ใดอยากเป็นกฐินเจ้าภาพนำกันเฮ็ดบุญร่วมกัน
เป็นเจ้าภาพรวมกัน
ค่ะ
กับเอกับพี่แบบบอกพี่มินนี่พี่ทนายเก่งแล้วก็หลายๆคนเนาะค่ะ อยากเฮ็ดบุญนำกันได้พ้อกันชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าพร้อม
จ้า
จ้าเดี๋ยวซาหน้าเขาจะได้เกิดอยู่บ่ล่ะสู
ได้เกิดเขาต้องเฮ็ดไว้แล้วเนาะ
เกิ ดโอ้ย รอ
เว้ย
คุณจุ๋มมณีรัตน์บอกว่ารอโปรครีมคุณใบปอค่ะโอ
โอ้ยพี่จูสวัสดีค่ะได้เลย
้ นะครับ
ครีมพี่ใบปอเอทาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเอ๋ครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยหอมมากเหมือนกันนะคะ เป็นของ มะพร้าวใช่ไหม
ใช่โลชั่นมะพร้าวคอลลา
โลชั่นมะพร้าว
โลชั่นมะพร้าว
เจน
เอา
อยู่ใส่แล้วอยู่ใส่แล้ว
เธอคือบ่ให้เอามาให้สันรีวิวแน่ล่ะ
เอาได้เลย
ฉันสิหนีบแล้วฉันก็
<laughs>
โอ้เนี่ยบอกเผาป่ะเนี่ย
แมนบักพร้าวไงครีมบักพร้าวไง
เออ
โลชั่นมะพร้าว
อ๋อ กันเลยต้องบอกเผาไทยคู่บอกเผาสิบอก
แมนบักพร้าวน้ำหอมอะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยยืงด้วยนี่ ยืงด้วยนี่
แกแต่บักทั่วกันอยู่นี่ล่ะขอบคุณมากนะคะการเป็นกำลังใจหมู่เฮาฝากสนับสนุนพี่น้องเรื่องผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดบุญนำกันเรียนเชิญนะคะทักแชทมาได้เดี๋ยวส่งเลขที่บัญชีวัดให้เนาะตอนนี้ก็ยังรวมสมทบบุญได้อยู่บุญกฐินนี่ว่าเป็นบุญน้อยเด้พี่น้องเป็นบุญใหญ่เด้
มา
คนที่จะเฮ็ดบุญกฐินได้เนี่ย บ่ธรรมดา เพราะว่า1 ปี1วัดจะทำได้แค่หนึ่งครั้งเด้
เออ
แมนคือวัดหนึ่งนี่เฮ็ดบุญกฐินได้แค่เดียวเดียวปักธงกฐินได้แค่เจ้าภาพเดียวเด้
แม่น อืม
ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัดเด้เป็นบุญใหญ่คนที่เฮ็ดบุญกฐินได้นี่คือหนึ่งมีเงิน
อืม สอง
ต้องบอกเลยว่ามีเงินบ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าของมันต้องซื้อไง
เออ
มีเงินเพราะว่าหยังเพราะว่ากองบุญนะมันจะเป็นกองใหญ่พี่น้อง
เออ
ขอสมมติกองบุญบวชอาจจะแค่หนึ่งกองบุญกฐินอาจจะเป็น5เป็น8เป็น9อหย่างสี่นะคือแบบมันหลายกว่าแล้วก็ต้องมีเงินคือหนึ่งสองคือต้องมีบุญบารมี
มัน
ถึงจะเฮ็ดได้ บางวัดนี่จองข้ามปี3-4 ปีคุณได้จังได้ได้กฐิน
อืม
ต้องจองไปเด้หอนเนี้ย
แล้วแต่วัดพร้อม
แมนมันเป็นจังซั่น
ค่ะบ่มีบุญน้ำกันก็บ่ได้เฮ็ด
เออทั้งเทียหอนย่ามบ่มีบุญน้ำกันก็บ่ได้เฮ็ด
เฮามีบุญหรือมีกรรมนำกันคือมาพอกันมื้อนี้เฮานะ
เว้ยก็สิบุญละเนาะ
สามใบเถา
สามใบเถาสวยเลิศ
เนาะ
กินตำหุ่งกัน
ความเขี้ยวอยู่หนึ่ง
บอเดอร์
เออ
บอเดอร์สบ่เคยหยาดผัวไผดู
เออฉันก็คือกันฉันก็คือกันฉันบ่เคยหยาด
ฉันบ่ปากให้
ฉันบ่ปากฉันบ่ปากฉันถึงยาก
ฉันมาปากฉันถึงหยาดโอ้ย
เห็นบอใส่สอนมันเป็นสีได้ต้องใส่มือได้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่ขึ้นวะ
พี่น้อง
นัวบ่พอ
การกินตำบักหุ่ง
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องเขาต้องเฮ็ดแบบนี้
เออ
อุ้ยสูงสิใส่ตา
แหลม
เราต้องเห็นตั้งแต่หูจักปะแลบลิ้นยาว
ก็เบิ่งมันสิติล่ะน่ะนะมันก็เข้าตาแล้วเนี่ยนะ
ๆตรงตรง
โอ้ตาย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 
เอาถามเบิ่งอยู่นะถามเบิ่งอยู่
อ๋อเขาตกตุ่มยังไงนะเนาะ
เอามาเธอแย่มา
ยาวโพมันกินอ่ะ
ถ้ากิน มาเถอะ
เอา
สติปอนมาเอาแล้วเร็วเร็ว
ยกทางนี้
อ่ะเอามาเธอกะเอา
เลยกล่องเลย
เอามา
เงียนแหมเงียนแล้วก็เอาจริงนะ
เขาคือหากิน
เขาตาน้องบ่แล้วแหละ
เอาแบบเซ็กซี่ วันนี้มินี่จะโชว์กินแบบเซ็กซี่ที่สุดแล้วดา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 ทัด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 ดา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 ทัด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 ดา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 
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวมาสิก่อน
เงียนเงียน
ก็กูกันแงนใช่ไหมอ่ะวิธีการกินนะคะ แบบถูกต้อง
ตาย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 สู
โอ้
ปล่อยเย็บสาวใส่ไหม
บ่เด้อคอยมากินเด้อ
อ่ะปลาแดกไปด้วยในตัวนะคะ
มัน
คือจริงๆแล้วมันต้อง
ความนัวยืนหนึ่งเด้อค่ะ
นัวมือขอยบอก
บอนี่นัวแขนหนอง
เอามาหุ้งเต็มโตแล้วค่ะ
อ่ะ นัวครับ
ว้าว
อร่อยมาก
ปลาแดกนัวบ่
อร่อยมาก
ฉันมักกินอันนี้มัน
จริงๆเราอยากรีวิวร้านตำบักหุ่งนำได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ
เนาะแม่ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เขาก็เลยไป
โอ้จะได้กินไหมคะเข้าตาก่อนนะ
เข้าตาน้องเอก่อน
เข้าตาเด้อ
อ่ะเธอ
หยัง
ถั่ว
อยากจะบักเกลือเนี่ย
มีถั่วไหม
คนเข้ามาดูเยอะมากค่อยๆเข้ามา
มีถั่วไหม
กองบุญกองบวช กองบุญกองบวชกองกฐินต้องร้านมหาบุญคุณใบปอ
แก้วแก้ว แก้วขอบคุณที่ช่วยโฆษณานะคะเป็น FC ของแถมหูจังหอดมาไข่เฮ็ดร้านสังฆภัณฑ์
บ่
แมน
เอาคือบอกเอามา
อุ้ยเอาบ่เอาตอนนี้ขายพรีเซนเตอร์พอดี
โอเค
ย่างขายอย่างเนาะ
ขายโล่งค่ะโล่งหนึ่งแถมหนึ่งขายพรีเซนเตอร์พอดี
มีผ่าขาวปะคะ สันจะอยู่จังสี่ล่ะ
จะไปต้องจ้างจะไปเป็นอันนั้น
เอายังเป็นหุ่น
พรีเซนเตอร์พ่วงหลีด
สันจะถือจังสี่ล่ะ
คือ
คือเนาะ
คืออยู่ โปรโมชั่นซื้อโลง
ซื้อโลงแถม
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่หนึ่งซื้อโลงแถมซบ
มีคนถามว่ารถแห่อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำมา ใบปอมา แล้วรถแห่ใบปอล่ะ
รถแห่ไปปล่อย
รถแห่ใบปอติดจอย LED อยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็สิติดไฟผ้าเป็นเซนปุ๊บปั๊บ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 เว้ย
บ้านนี้ได้พับกูแล้ว
ค่ะแล้วแมนโควิดบอซ่าเอาไปจอดเล่นอยู่เฮือนเลยเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ทนายเก่งเรียนเชิญน้องเอเรียนเชิญคุณมินนี่ไปด้วย
ไปเลยครับไปคอนเทนต์นะ
จะไปเต้นหน้ารถแห่นะ
แสดงว่า
อันนี้เต้นหน้ารถแห่
กฐินไม่ใช่รอบหน้าเราคงฉลองโบสถ์แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องเป็นรถแห่ของ
พี่ใบ
ใบปอแน่นอน
สองคันเลยก็ได้ค่ะ
มารวมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินน้ำกันเถอะค่ะ ปีหน้าจะได้สร้างโบสถ์ให้แล้วแล้วก็
ฉลองโบสถ์
เอารถให้พี่ใบปอมาฉลองโบสถ์เลยค่ะ
นี่แล้วก็รถแห่ของอาจารย์ประจักษ์ชัย
โอ้
ขั้นหนึ่งอยู่ข้างหน้าขั้นหนึ่งอยู่ข้างหลัง
แม่ วันนี้ลองคนละเพลงมานี่เปิดตำใส่กัน
แต่ปวดหัว
ฉันอยู่ใส่หูจักบ้านอยู่หลังค่ารถแห่ กระโดดอยู่หันไป
ไม่ได้ฉันอยากรถแห่รู้
เอา เธอมาเป็นหยังดอกเธอเงินหลายซื้อไหม
เฮ้ย เงินหลายอย่างใดหนีหลายก็ว่าอยู่นี่
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
อย่าปากว่าเงินหลายเพิ่นสิบ่ซื้อครีมซอยเฮา
อย่าปาก
พี่น้องโอ้ยโอ้ตารับกับตานอนนี่ตำบุ้งก็ไปขออยู่วัดมากินได้พี่น้องนี่นะ
เอาใจว่าไปซื้อคนซื้อเออยู่เมื่อกี้เนี่ย
ขอบ่ได้ซื้อเนาะ
ใครซื้อ
พี่เก่งซื้อ
แม่ค้าก็ซื้อเอบ่
พี่ใบปอว่าดูคักมาค่ะ
กูเศร้าเอาดอกขนาด
เออ
คุยกันสนุกคักม่วนไปนามฮาฮาพี่เอน่ารักค่ะ หิวหิวมีแต่คนน่ารักมีแต่คนสวยๆค่ะ โอ้สวัสดีค่ะพี่ใหม่ดาวิกาวสันว่าแม่ FC กันได้
อันนี้ก็ย่าย่าพูด